คุณกำลังฟัง ajeerang podcast เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ
สวัสดีคุณผู้ฟังชาวพอดแคสต์นะครับ วันนี้อยู่กับ ajeerang podcast อีกครั้งหนึ่งแล้วก็วันนี้ผมก็ยังมีแขกรับเชิญอยู่เหมือนเดิม ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับการดูแลตัวเองสำหรับคุณแม่นะครับ ซึ่งเพิ่งจะมีน้องแล้วก็มันจะมีอาการอาการหนึ่งเกิดขึ้น ผมเข้าใจว่าน่าจะเกิดกันกับคุณแม่มือใหม่หลายๆคนเลยนะครับ อาการที่เรียกว่าภาวะซึมเศร้าหลังคลอด ภาษาอังกฤษเนี่ยคือ postpartum depression ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่า เป็นภาวะที่คุณแม่ส่วนใหญ่น่าจะเจอนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถจะเจอภาวะนั้นได้ เพราะชีวิตนี้ผมคงไม่ได้เป็นแม่ใคร ก็เลยวันนี้มีคุณแม่นะครับที่เพิ่งมีน้องให้เกียรติมาแชร์เรื่องราวประสบการณ์ของเขา ก็ขออนุญาตให้แนะนำตัวเองนิดนึงครับ เชิญเลยครับ
อ๋อสวัสดีค่ะชื่อเมย์นะคะก็เพิ่งมีน้องได้ประมาณสามเดือนกว่าๆเกือบเกือบสี่เดือนแล้วค่ะ
ก็ congratulation นะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
พูดถึงเรื่องภาวะหลังคลอดนะครับ คุณเมย์เจออาการแบบนี้บ้างไหมครับ
จริงๆมีนะคะก็ช่วงก่อนที่จะคลอดอะค่ะฮอร์โมนตัวนี้ก็เริ่มเริ่มแหละเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วเหมือนร่างกายเราเตรียมความพร้อมที่จะคลอดน้องออกมาเนาะฮอร์โมนมันก็เลยเปลี่ยนพอยิ่งช่วงหลังคลอดอะค่ะพอเราคลอดน้องไปแล้วเนี่ยฮอร์โมนตัวเนี้ยที่เกี่ยวกับการตั้งครรภ์นะคะมันลดลงค่อนข้างรวดเร็วทำให้ร่างกายเราเนี่ยปรับตัวไม่ทันเพราะฉะนั้นความซึมเศร้าเนี่ยมันก็เลยเกิดขึ้นตอนช่วงนี้
อ๋อ ไออาการที่ว่ามันออกมาเป็นยังไงอะครับ
ก็คืออย่างเช่นมันจะเกิดความวิตกกังวลความเอ่อหวาดระแวงไปก่อนน่ะค่ะอย่างเช่นสมมุติว่ามีคนเขาแนะนำว่าทำไมไม่เลี้ยงลูกประมาณนี้ล่ะเราก็จะวิตกกังวลไปแล้วว่าเอ่อเราเราเป็นแม่ที่ดีไม่ได้หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
ระแวงหวาดระแวงไปก่อนแล้ว
อ่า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 ก็คือคือเหมือนกับว่า
ค่ะ เหมือนเราเป็นแม่ที่ไม่สมบูรณ์แบบอย่างเงี้ยค่ะ
พอพอเราคลอดน้องออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีคนแห่แหนเข้ามาหาเรา
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เฮ้ยหลานหลานหลานอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะมีคำแนะนำมากมายถ้านึกถ้าถ้าพี่นึกภาพตามไม่ผิดแล้วเขาก็จะบอกว่าต้องอย่างนั้นสิอย่างงู้นสิอย่างนี้สิใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วพออะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องเขาก็จะเหมือนคอมเมนต์
อือ ใช่
ซึ่งซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันเป็นอิทธิพลที่ทำให้เรากังวลถูกไหม
ใช่ค่ะจริงๆค่อนข้างเยอะเลยประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเรายังเป็นแม่ที่สมบูรณ์แบบไม่ได้นะจนบางทีอะค่ะอย่างเช่นอะยกตัวอย่างง่ายๆพอเราอุ้มลูกใช่ไหมคะเราไม่เคยมีลูกเนาะ
อืม อืมอืม
แล้วเราอาจจะอุ้มด้วยท่าทีที่มันดูไม่ค่อยถูกต้องเท่าไรแล้วก็จะมีผู้ใหญ่คอมเมนต์ว่าอุ้มเหมือนลูกอุ้มลูกไม่เป็นเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
เราก็จะแบบไปร้องไห้คนเดียวแล้ว <chuckles> ล้างขวดนมไปด้วยร้องไห้ไปด้วยว่าเอ๊ะ
อ๋อ
หรือว่าเราไม่เหมาะกับเป็นแม่คนนะอะไรเงี้ยถึงขั้นคิดสั้นเลยนะคะบางทีจากเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม ก็คือพอมีใครพูดอะไรมากระทบเรา เราก็รู้สึกแบบกังวล แล้วก็
ใช่
แอบไปร้องไห้คนเดียว อะไรอย่างงี้ก็มี
ใช่ เหมือนประมาณว่าเราไม่เหมาะที่จะเป็นแม่เขาเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ แล้วมันเกี่ยวไหมครับว่า เหมือนกับพอเรามีลูกแล้วเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่ามัน อะไรมันไม่เหมือนเดิมอะ
จริงๆกิจวัตรประจำวันหลักๆเลยคือไม่เหมือนเดิมเลยค่ะพี่แมว
อือ ๆๆ
ค่ะอย่างเช่นการนอนนะคะคือคือเด็กทารกเนี่ยค่ะเขาจะตื่นทุกสองสามชั่วโมงหรือบางทีเขาอย่างเงี้ยก็คือเราจะนอนไม่ได้เพราะว่าเวลาทั้งหมดของเราก็คือเวลาทั้งหมดของเขาเราจะมีเวลาส่วนตัวเฉพาะเวลาที่เขานอน
ครับ อ๋อ อืม แล้วเขานอนตอนไหนครับปกติ หรือเขาก็ ก็นอน ๆ ตื่นๆ
เอ่อโดยปกติเด็กทารกจะนอนวันละประมาณสิบเจ็ดชั่วโมงถึงยี่สิบชั่วโมงต่อวันนะคะ
โอ้ ตื่นแค่ สี่ ชั่วโมงเองเหรอ?
ใช่ก็คือส่วนใหญ่จะนอนมากกว่าแต่พอเริ่มสามเดือนเป็นต้นไปอะค่ะสายตาเขาเริ่มมองชัดขึ้นเขาก็จะนอนน้อยลงค่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับ อืม อ๋อ ช่วงแรกคือไม่ค่อยได้ใช้สายตา
ใช่ ใช่ค่ะเขายังมองไม่ค่อยชัดก็จะนอนเยอะหน่อย
นอนเยอะ อ๋อ อืม ๆ ๆ ๆ แล้วไอ้ภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเนี่ย มันเกิดขึ้นประมาณแบบหลังคลอดเลย หรือว่าสักพักหนึ่ง หรือ
จริงๆแล้วแต่คนนะคะแต่ว่าของหนูก็คือเป็นตั้งแต่ช่วงที่อยู่โรงพยาบาลเลย <laughs> เพราะว่า
อ๋อ
พอคลอดเสร็จปุ๊บมันจะจริงๆมันจะมีช่วงรอคลอดแล้วก็หลังคลอดเลยมันมันเป็นค่อนข้างไวภายในวันเดียว
ครับ อา
แล้วก็ไหนจะแบบว่าตอนช่วงที่พักฟื้นอยู่โรงพยาบาลอีก
อา ๆ ๆ ๆ
ปรับตัวกับการเป็นคุณแม่มือใหม่ด้วยก็ยังปรับตัวไม่ค่อยถูกพักผ่อนน้อยอีกฮอร์โมนเปลี่ยนมาเลยทำให้รู้สึกค่อนข้างวิตกกังวลง่ายเครียดอย่างเงี้ยค่ะ
อือ ๆ ๆ ๆ ก็คือตั้งแต่นอนโรงพยาบาลเลย
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วไอ้อาการเนี้ยครับ อ่า เมย์พอ พอรู้ว่าเป็นแล้วเนี่ย เราทำยังไงได้บ้าง
ก็ปรึกษากับคนในครอบครัวอย่างเช่นอ่ะคนแรกก็จะเป็นสามีก่อนว่าเออเราเรารู้สึกเครียดจังเลยแบบว่าผู้ใหญ่ท่านนี้บอกอย่างนี้เรารู้สึกแบบน้อยใจอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเอ่อคำพูดไหนที่มันทำร้ายจิตใจแล้วก็ปล่อยวางไปก่อนเราไม่เคยเป็นคุณแม่มาก่อนเนาะก็อาจจะคิดได้แหละอ่า
อือๆ อ๋อ
ค่ะ
ก็แสดงว่าเราเองก็มีเหมือนกับหาที่ปรึกษาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือไอ้เรื่องแบบเนี้ยเรามานั่งแบบจับเจ่าอยู่คนเดียวมันก็ไม่น่าจะ work เนาะ
ใช่ตอนแรกก็ไม่กล้าปรึกษาเลยค่ะ
อ๋อ แต่ แต่เขาเข้าใจใช่ไหมครับว่าเรากำลังมีความแบบกังวลยังไง
เขาเข้าใจค่ะ
อะไรอย่างงี้
ใช่
เมื่อกี้บอกว่า อะ เป็นคุณแฟนก่อนคนแรกนะ
ใช่
คุณสามีที่เราพูดคุยด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีผู้ใหญ่เหรอ ใช่เปล่าที่บ้าน
ก็จะเป็นพี่สาวค่ะแต่ว่าถ้าเกิดระดับเกินพี่สาวไปอย่างเช่นเป็นแม่หรือว่าคุณย่าหรืออะไรก็ก็จะไม่กล้าปรึกษาแหละเพราะว่าด้วยด้วยยุควัย <laughs> วัยของเขามันไม่ใกล้เคียงกันแบบว่าการการเลี้ยงลูกแต่ละยุคก็จะไม่เหมือนกัน
อ๋ อ จะยากนิดหนึ่งยากนิด อาๆ ๆ ๆ อ๋อ
พอพอเรายิ่งปรึกษาก็จะยิ่งเครียด
อ๋อ งั้นแสดงว่าถ้าเกิดว่าเรามีอาการแบบเนี้ย คนที่เราควรจะเลือกคุยคือ หนึ่ง คือคนที่น่าจะเป็นวัยใกล้เคียงกันเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ดีกว่าใช่ไหม
ค่ะ
แล้ว แล้วไอ้อาการแบบเนี้ยครับ พอได้คุย ๆ แล้วมันหายไปเองเหรอ หรือยังไง?
ใช่ค่ะ คือเหมือนกับประมาณว่าเราค่อยๆคลายความเครียดลงไปเรื่อยๆ ยิ่งเราระบายเยอะเราก็จะยิ่งยิ่งดีขึ้นนะคะ
อืม
แต่ว่าหลักๆก็คือร้องไห้ก่อน
อาๆ
<chuckles> บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ร้องไห้ก่อนนะแต่มันก็ดีขึ้นแล้วก็คอยปรึกษาคอยเล่าเล่าซ้ำๆซ้ำๆอย่างนั้นนะคะเหมือนเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำไปเลย
ๆๆก็ อืม อืม ซึ่งก็โชคดีว่าเมย์ก็มีคนที่เหมือนกับนั่งฟังได้แหละ อะก็เล่ามา
ค่ะ
ๆ อะไรงี้ เราก็ฟัง
ใช่ๆเพราะว่า
ๆ ใช่ไหม เพราะ
กับแฟนก็คือจะศึกษาก่อนก่อนที่จะคลอดแล้วว่าอ๋อหลังคลอดมันจะมีอาการประมาณนี้นะเราก็จะเตรียมตัวรับมือแล้ว ค่ะ
อ๋อ ศึกษาก่อนด้วย
ใช่เพราะว่าเห็นคนรอบตัวเป็นเยอะ
อ๋อ โอเค ก็คือมีการเตรียมตัวมาก่อน แต่ถึงเวลาเจอจริง ๆ เราก็รับมือได้
ค่ะ
ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ ที่จับเป็นประเด็นได้ก็คือเราควรจะหาคนคุยนะเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ ซึ่งคุณแม่ส่วนใหญ่ ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอแล้วสาเหตุเนี่ยเกิดจากคนรอบ ๆ ตัวนี่แหละ ที่มีการตั้งความหวัง
ใช่ค่ะ
มีทั้งคำแนะนำ ทุกคนมาหวังดีทุกคนเลย นะครับ หวังดีทุกคนเลย แต่ว่าบนความหวังดีนั้นเนี่ยบางทีมันมาพร้อม พร้อมความกดดัน เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นความกังวลของคุณแม่มือใหม่มาก ๆ เลย พอเจอคำ แนะนำ จากญาติ ๆ หรืออะไรอย่างงี้นะครับ สิ่งที่ควรทำก็คือหาคนคุย ซึ่งควรจะเป็นคนในเจเนอเรชันเดียวกันน่าจะ work สุดเนาะ
ค่ะใช่
แล้วก็ เอ่อ มันจะทุเลาลงได้ และถ้าเราเจอคนที่ดีพอ แล้วก็พร้อมรับฟังพอนะครับ อาการมันก็จะหายไปเองถูกไหม
ใช่ค่ะ
จุดไหนที่มันสามารถที่จะบอกได้เลยว่ามันไม่เป็นแล้ว มันดูจากอะไรได้ครับ เหมือนเรารู้สึกยังไงในวันที่มันไม่เป็นแล้วอะ
อืมจริงๆก็คือความเข้าใจจากคนรอบข้างมากกว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะระบุเป็นระยะเวลาได้ไหมเพราะก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าอย่างแรกเลยที่ที่สังเกตได้คือเราเริ่มเข้าใจลูกมากขึ้นแล้วพอเราเริ่มเข้าใจพฤติกรรมเขาว่าอ๋อเขาร้องแบบนี้หมายถึงเขาต้องการอ่ะอาจจะหิวนมง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราเริ่มปรับตัวกับลูกได้แล้วปุ๊บคนรอบข้างก็จะไม่ค่อยเข้ามาวุ่นวายแหละ
อ๋อเออๆ อ๋อ ก็จะมีน้องที่เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกกังวลเนาะในช่วงแรก คือไอ้อย่างงี้มันคืออะไร ไอ้อย่างงั้น ส ร้องอย่างงี้แปลว่าอะไร
ใช่
อะไรอย่างงี้ใช่เปล่า อ๋อ โอเค ๆ อันนี้เก็ต เพราะว่าถึงจะมีอ่านคู่มือมาอย่างดี ถึงเวลาจริง ๆ อยู่ตรงหน้ามันก็ ก็ไม่ใช่อะไรที่แบบว่าจะต้องมาปรับตัวกันได้ง่าย
ใช่ค่ะ
ๆ เนาะต้องเรียนรู้แบบจากสถานการณ์จริง
เพราะว่าเด็กแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ
อืม ๆ ๆ ซึ่งจริง ๆ มันมีภาวะอะไรที่แบบว่าเขาร้องไห้แบบดัง ๆ บ่อย ๆ อะไรที่เรียกโค Colic หรืออะไรสักอย่าง
โคลิกอ้อเป็นค่ะ <chuckles> ก็คือจริงๆเป็นเลยแหละ อ่าอาการโคลิกมันจะเป็นอาการที่ร้องไม่มีสาเหตุก็คือเราพยายาม อ่าเปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วให้กินนมบางทีอาจจะนมเยอะไปหรือเปล่าท้องอืดอ่ะจับเบลอก็ไม่หาย
อา อะฮะ
ก็
อืม
ร้องไม่มีสาเหตุค่ะก็เลยศึกษามาว่าอาจจะเป็นช่วงที่เขา ยังปรับตัวกับโลกใบใหม่ไม่ได้ก็เลยต้องการไออุ่นจากพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะ อีกตัวช่วยหนึ่งที่ที่ไปค้นเจอก็คือคลื่นโคลิกเนาะใน YouTube พอพอเปิดให้เขาฟังปุ๊บพร้อมกับกล่อมเขาไปด้วยอย่างเงี้ยเขาก็ดูสงบขึ้นค่ะ
อืมอืมอืม มันมีคลื่นอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ
ใช่เอ่อเสียงมันจะเป็นคล้ายๆเสียงฝนตกผสมกับดูดเสียงดูดฝุ่นเสียงไดร์เป่าผมผสมกันนะคะ
อ๋อ ครับครับซึ่งผู้ใหญ่จะไม่ได้ยินเสียงนี้เหรอหรือยังไงหรือมันเป็นเสียงที่มันถูกเราสร้างขึ้นแล้วมันไปรบกวนเขา
เราสร้างขึ้นค่ะ ซึ่งมันเป็นการจำลองเหมือนตอนที่เขาอยู่ในท้องพวกเสียงการทำงานของอวัยวะของคุณแม่ในท้องอะค่ะค่ะ
อ๋อ อา อ๋อโอเคเข้าใจซึ่งจริงๆแล้วไอ้อาการซึมเศร้าหลังคลอดเนี่ยพี่ก็เห็นว่าบางคนก็จะเป็นแบบ คือหาที่พึ่งไม่ได้หรือหาวิธีการแก้ปัญหาไม่ได้ก็ต้องหาหมอเนาะพี่คิดว่าใช่ไหมมันก็จะมีบางเคสที่ต้องไปหาหมอกินยา นะครับแต่อย่างไรก็ดีเนาะถ้าเกิดว่าเราได้คนที่บ้านช่วยเราแบ่งที่เมย์มีพี่สาวมีอ่าสามีที่คอยคุยกับเราหรืออะไรอะ พี่เชื่อว่าภาวะซึมเศร้าหลังคลอดน่าจะทุเลาแล้วก็หายไปเองได้โดยไม่ต้องปรึกษาแพทย์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณแม่มือใหม่ฟังอยู่นะครับ หรือใครที่กำลังจะใกล้คลอดนะครับ เราจะต้องเตรียมตัวเจอภาวะเหล่านี้นะครับอย่างที่คุณเมย์บอกนะครับว่า ภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเป็นสิ่งที่เราต้องรับมือนะครับจะมากจะน้อยเนี่ยยังไงก็ต้องมีมันเป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งของชีวิตซึ่งเราไม่มีทางจะเจอประสบการณ์นี้มาหรือเตรียมตัวมาดีแค่ไหนเนี่ย ก็ ถึงเวลารับมือจริงๆก็ต้องเจอความ ตกใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าแล้วมันถอยไม่ได้ มัน พักกดพักไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์ให้กับคุณผู้ฟังนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ อยากจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในเว็บไซต์มีเยอะแยะมากมายกดเข้าไปเนี่ยก็พิมพ์ search คำว่าภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนะครับหรือภาษาอังกฤษ postpartum depression นะครับพยายามจะพูดไม่รู้ถูกหรือเปล่าก็จะมีข้อมูลมากมายที่ให้เราศึกษา ก็เตรียมตัวไว้ดีที่สุดนะครับแล้วถึงเวลาเราก็หาคนที่ไว้ใจได้ช่วยเราอีกแรงหนึ่ง พี่เชื่อว่าคุณแม่มือใหม่ทุกคนน่าจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้เพราะว่าจริงๆพี่ก็ถามเพื่อนพี่เพื่อนพี่ก็เป็นเหมือนกัน เบาแรงก็ อาการหนักอาการเบาก็แตกต่างกันไป
ใช่ค่ะบางคนก็ถึงขั้นทำร้ายลูกเยอะเลยนะคะที่ที่หนูเห็น เพราะว่า
มีทำร้ายลูกด้วย
อ่าใช่เท่าเท่าที่ดูก็คือ
อ๋อ
เหมือนในข่าวอะค่ะเมื่อตอนที่ปลายปีที่แล้วเนาะ มีแม่ลูกอ่อนท่านหนึ่งคลอดลูกได้สิบแปดวันเขาจะโยนลูกลงจากระเบียงหอพัก <chuckles> เพราะว่าสามีไปทำงานเขาอยู่คนเดียวแล้วเขารู้สึกเครียดอะค่ะที่แบบลูกร้องแล้วเขาไม่เข้าใจว่าลูกเป็นอะไร
อ๋อ เขาเครียดเขา อ๋อไม่ได้คุยกับใครด้วย
ใช่ไม่ได้คุยกับใครคืออยู่คนเดียวอยู่กับลูกแล้วพอลูกร้องมากๆค่ะด้วยความที่เสียงเด็กเวลาร้องปุ๊บถ้าคนเป็นไมเกรนคือสามารถหาหมอได้เลย <chuckles> เพราะว่า
อ๋อมัน
ใช่คนฟังแล้วจิตตกมากค่ะ
อืมอืมอืม
คุณแม่ท่านนั้นก็เลยรู้สึกแบบอยากจะโยนลูกออกไปที่ระเบียงเลย <chuckles> เพราะไม่รู้จะทำยังไงดีให้ลูกหยุดร้อง
อ๋อ
สามีก็เลยต้องพาไปพบจิตแพทย์ค่ะ
อืม อืม ๆ ๆ เพราะว่าถ้า ถ้าอาการมัน ถ้าอาการมันผลักดันไปจนถึงโรคซึมเศร้าจริงๆเนี่ย ซึ่งมันโรคซึมเศร้ามันก็จะมีระดับของมัน ซึ่งถ้ามันไปถึงจุดที่มันหนักๆเนี่ย ก็คงจะต้อง อ่า พบจิตแพทย์นะครับ แล้วก็ใช้ยา ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ พี่เชื่อว่าคนไทยน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ ไม่ได้มองว่าอาการพวกนี้เป็นโรคจิตเหมือนแต่ก่อนแล้ว ก็คงนึกออกดูออกว่าเป็นอาการป่วยแล้วเราน่าจะได้ช่วยกันมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
โอเค ก็ประมาณนี้นี่ลูกหลับอยู่ใช่ไหมครับ
หลับอยู่ค่ะ
<chuckles> ดวกนะครับแล้ว
เริ่มเริ่มรู้จักเขาแล้วว่าทำยังไงให้เขาหลับเร็วขึ้นได้
อา
ค่ะ เริ่มมีเทคนิคขึ้น
ก็เริ่มเรียนรู้
<chuckles>
นะครับ ก็ตอนนี้เราเรียนรู้ลูกนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวสักพักลูกจะเรียนรู้เราบ้างว่า
ใช่
อ๋อ แม่เรามาทรงนี้ เราต้องร้องตอนนี้
<chuckles>
อะไรอย่างงี้ แต่เห็นว่าตอนนี้เราก็ไม่ได้ทำงานประจำแล้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือเราตั้งใจจะออกมาเลี้ยงน้องโดยโดยตรงเลยเพราะว่าเท่าที่ศึกษามาเขาบอกว่าช่วงสามปีแรกอะค่ะเป็นช่วงบ่มเพาะนิสัยพื้นฐานของลูกเลยก็เลยอยากจะเป็นคนที่บ่มเพาะนิสัยตรงนี้ให้ลูกเอง
อืม ก็คือใช้เวลาอยู่กับลูกให้มากที่สุด
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าหลังจากนั้นแล้วมันจะเป็นแบบกำคือตัวตนเขาก็จะไม่สามารถแก้ได้ง่ายๆแล้วค่ะ
อืม เนาะ อา ๆ ช่วงนี้เป็นช่วงแบบเหมือน
นาทีทองเลย <chuckles> ค่ะ
สร้าง ตัวตนของลูก เออ เข้าใจ ๆ เพราะบางบ้านก็ฝากไว้กับพี่เลี้ยงบ้าง
ใช่
ย่ายายบ้างนะ ซึ่งมันก็จะถูกสร้างมาด้วยวิถีของอีกคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่แม่
ใช่
อืม ถึงเวลาเรากลับมาจะมาเปลี่ยนมันก็แอบยากแล้ว
ค่ะคือเราจะพยายามเลี้ยงลูกให้ทันสมัยเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันที่สุดเนาะว่าข้อมูลตัวไหนอัปเดตเราก็จะมาฝึกให้ลูกเราเพราะบางทีการฝากไว้กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอย่างเงี้ยข้อมูลที่เขาเลี้ยงก็จะเป็นข้อมูลชุดเก่าซึ่งลูกเราก็อาจจะบางบ้านก็อาจจะพัฒนาการช้าเพราะว่าไม่ทันกับยุคปัจจุบันก็มีค่ะก็เลยเป็นห่วงตรงนี้
อันนี้เข้าใจได้ อืมๆ อ๋อ อืม โอเคเข้าใจได้
ค่ะ
เข้าใจได้ ดีแล้วล่ะครับ ถ้าเกิดว่าไหวนะ
<chuckles>
คือบางคนเข้าใจได้ คือก็ต้องทำมาหากินอันนั้นก็ต้องพยายามบาลันซ์ชีวิตให้ดี
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโจทย์ยากเลย แต่ว่าสำหรับเมย์ก็สามารถที่จะถอยออกมาแล้วก็ดูแลลูกได้เต็มที่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีแล้วแหละนะ
ค่ะ
งั้นสุดท้ายนะ อันนี้นะครับคุณผู้ฟัง อันนี้ไม่มีสคริปต์เลยนะครับ แต่ว่าอยากจะให้คุณเมย์นะ สมมติมีโอกาสบอกผู้หญิงที่กำลังจะเป็นคุณแม่เร็วๆนี้ครับ อ่า อยากจะบอกอะไรเขา
จริงๆแล้วการมีลูกอะค่ะบางบางคนอาจจะมองว่าเป็นภาระหรือว่าไปคาดหวังกับเขามากเกินไปว่าถ้ามีลูกขึ้นมาปุ๊บเขาจะต้องมาเลี้ยงเราในยามแก่นะอยากจะให้ตัดความความคิดตรงนี้ทิ้งไปเลยอะค่ะขอให้มีความสุขกับการมีลูกดีกว่าการเลี้ยงลูกในแต่ละวันไม่ต้องไปคาดหวังเยอะ เลี้ยงเขาให้ดีที่สุดดีกว่าเขาอยากจะเป็นอะไรอยากทำอะไรขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงเขาให้ได้มากที่สุดแล้วเราจะไม่เสียใจค่ะ
อืม เยี่ยมเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะเป็นคุณแม่ แล้วก็ข้อคิดดีๆตรงนี้ก็ฝากเอาไว้นะฮะ ได้ข่าวว่ามีกิจการเป็นของตัวเองแล้วด้วยตอนนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าอยากจะช่วยสามีหาเงินอีกทางหนึ่งอะเนาะเพราะว่าก็เข้าใจว่าเราก็อยากจะเลี้ยงลูกให้เต็มที่แต่ว่าอ่าเรื่องการเงินเราก็อยากจะ
อืม
balance ด้วย <chuckles> ไม่อยากจะเป็นภาระเขาอย่างเดียวอะเนาะ
อืม ๆ ๆ ซึ่งสามารถทำไปพร้อมๆกันได้กับการเลี้ยงลูก
ใช่ค่ะใช่คือเราก็ลองทำมาหลายอย่างแล้วทั้งตอนก่อนท้องทั้งนู่นทำนี่ก็คือพยายามแล้วแต่ว่าพอหลังคลอดเนี่ยการทำขนมเนี่ยมันตอบโจทย์เราที่สุดเพราะว่ามันสามารถพาลูกเข้าไปในครัวได้ด้วยค่ะ
อ๋อ อืม คืออุ้มลูกไปทำขนมด้วย
ใช่ก็คือใส่เป็นเป้อุ้มอะค่ะ
อ๋อ
ก็ทำขนมเพราะวุ้นที่เราทำมันเป็นวุ้นดอกไม้เนาะวุ้นกะทิเทใส่แม่พิมพ์ก็คือเราไม่ต้องมานั่งปั้นหรืออะไรที่ต้องใช้มือหรือนั่งนานๆเรายืนทำเดินทำแล้วลูกเราก็จะชอบอยู่ในเป้ที่แบบเราเดินตลอดอะไรเงี้ยเขาก็จะหลับง่ายขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อเออ ครับ อา ๆ อืม อ่า งั้นให้โปรโมตเลย ได้ยินแว่วๆว่าเป็นวุ้นกะทิใช่ไหมครับ
<chuckles> ใช่ค่ะเป็นวุ้นกะทิ
ชื่อแบรนด์อะไรครับ
อ่าวุ้นกาญจนาเฮาส์อะค่ะ
กาญจนาเฮาส์นะครับ
ใช่ใช่ก็คือจะเป็น
มีเพจหรือยัง
เพจเพิ่งจะเริ่มทำอะค่ะยังยังไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ตอนนี้จะขายใน
อ๋อยังไม่โปรโมตเนาะ
เอ่อ Facebook ส่วนตัวมากมากกว่าค่ะชื่อ Facebook เมกาญจนานะคะติดตามได้
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือ
<chuckles>
ถ้าใครสนใจคือให้ไปสั่งที่ Facebook ส่วนตัวเลย
อ่า Facebook ส่วนตัวได้ก่อนค่ะเพราะตอนนี้เนื่องจากเพจเรา
อ๋อ
ติดปัญหาเรื่องการอัปโหลดรูปภาพนิดนึงก็เลยยังไม่ได้ทำค่ะ
อ๋อ ซึ่ง ซึ่งถ้าเราเข้าไปในเพจของเมย์ก็จะเห็นรูปวุ้นรูปอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเปิดเป็นสาธารณะค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอเค นะครับ งั้นถือโอกาสเลยนะครับ มาฟังเรื่องราวดีๆคุณเมย์แล้วนะครับ สนับสนุนวุ้นกะทิหน่อยก็ดี
<chuckles>
วุ้นเมย์กาญจนานะครับผม
ค่ะ
เป็นวุ้นกะทิใช่ไหมฮะ
ค่ะวุ้นกะทิใบเตยค่ะแต่ก็เริ่มคิดสูตรใหม่ๆก็ตามสูตรที่ที่เราได้เรียนมาเนาะเราก็เรียนกับอาจารย์ทางภาคเหนือ
อืมๆ อ๋อ เรียนมา
ใช่ก็จะมีกลุ่มนักเรียนด้วยกันเขาก็มาแชร์อาจจะมีวุ้นล่าสุดก็จะเป็นวุ้นอ่ากะทิข้าวเหนียวมะม่วงต่อไปก็จะเป็นพวกอ่าสตรอเบอรี่โยเกิร์ตวุ้นส้มนมสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะวุ้นกล้วยบวชชีก็มีค่ะ
อ๋อเรียน อืม โอเค เยี่ยมเลยครับ ยังไงก็ขอให้กิจการเติบโตก้าวหน้านะครับ แล้วก็มีลูกค้าเยอะๆ
ค่ะ
แล้วก็ลูก ลูกก็ไม่งอแง
<chuckles> ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ โตมาช่วยคุณแม่ทำวุ้น
ค่ะ
นะ ประมาณนี้ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังนะครับ วันนี้น่าจะได้เรื่องราวดีๆเอาไว้ใช้ ถ้าคุณเป็นสามีนะครับ ขอให้เข้าใจภรรยาเยอะๆ เวลาเขามีลูกเขาต้องการคุณนะครับ ถ้าคุณเป็นภรรยา คุณยังไม่มีลูกและคุณกำลังจะมีศึกษาเรื่องนี้เตรียมไว้ มันช่วยได้ ให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลาแบบนี้ไปได้ แล้วก็ต้องขอบคุณน้องเมย์นะครับ วันนี้มาแชร์เรื่องราวให้กับเรา
ค่ะ
ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะชวนมาอีกตอนลูกโต
<chuckles> ได้ค่ะยินดีมากๆเลยค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่ติดตามชม ไม่ใช่ติดตามชมสิ ติดตามฟังนะครับ ajeerang podcast แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สามารถติดตามย้อนหลังไปดู episode ต่างๆก่อนหน้านี้ได้ แล้วสำหรับ episode ถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ เจอกันใหม่ใน episode หน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ